บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ติดตามความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลื่อนไม่เลื่อนเป็นคำถามที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะคะ คุณสมบัติหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้อัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจากเดิมเนี่ยจะลงมีนาใช่ไหมครับ และตอนนี้ก็เลื่อนไปก่อน ทีนี้ เลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ ก็คงจะลงทะเบียนไม่เกินตุลาคมนะครับ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วคนที่ใช้อยู่ตอนนี้เดือนละสามร้อยอ่ะกระทบไหมผมก็เลยคุยกับรัฐมนตรีครับจุลพันธ์นะครับอ่ะลองฟังเสียงแล้วกันเพราะท่านยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบนะครับวางท่านให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับว่าบัตรคนจนเลื่อนไปแล้ว
เออเลื่อนอย่างนี้ไม่ใช่เลื่อนแบบเลื่อนไม่ได้มีผลกระทบอะไร
ครับ
เอ่อกระบวนการลงทะเบียนอาจจะเริ่มช้านิดนึงแต่ว่ากระบวนการในการที่จะได้รับสิทธิ์นี่ไม่ได้แตกต่างเพราะว่าสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยมันยังไงมันก็ cover ถึงเดือนตุลาคมครับไม่มีประเด็นไม่มีผลกระทบ
ถ้าถ้าเลื่อนไปอย่างนี้เนี่ย กำหนดที่จะต้องลงจริงๆมันควรควรจะเป็นประมาณเดือนไหนอะครับ
อืมเดี๋ยวเช็ควันนี้ก่อนต้องเช็คก่อน
ครับ
คือเขาเพิ่งมารายงานว่าไอ้ตัวไอ้ระบบที่ทางคลังจัดจ้างนี่มันมีปัญหานิดนึง
อืม ชัดเจนนะก็คือเลื่อนไปก่อนแต่ถ้าลงทะเบียนเนี่ยขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่น่าจะเกินตุลาคมคนที่ได้สามร้อยอยู่ก็ใช้สิทธิ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการใช้สิทธิ์สามร้อยส่วนคนที่ลงทะเบียนเอารูปแบบของการลงทะเบียนยังไม่ตกผลึกชัดเจนนะท่านเล่าให้ฟังว่ามันยังไม่ตกผลึกชัดเจนเดี๋ยวรอแป๊บนึงตอนนี้ใครที่ได้สามร้อยอยู่คุณไม่ต้องลงทะเบียนแล้วส่วนคนที่อยากจะลงทะเบียนก็คือคนที่ไม่ได้สามร้อยอยู่ต้องลง
และอีกหนึ่งเรื่องไม่ควรพลาดนะคะสำหรับการเลื่อนแจกเงินให้เร็วขึ้นสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม แล้วก็เฟสที่สี่มาแน่นอนเตรียมงบประมาณไว้แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
Digital Wallet เฟสสามเฟสของคนที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ก่อนหน้านี้ถ้าฟังจากรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าน่าจะได้ประมาณสักปลายมิถุนาหรือว่าต้นกรกต้นกรกฎาคม แต่ว่าล่าสุดครับวันนี้นะคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรี ดี อี เนี่ยซึ่งท่านก็เป็นคนดูระบบ Open Loop ในการโอนจ่ายระบบเกี่ยวกับการจ่ายเงินของ Digital Wallet ท่านก็บอกว่า ตั้งเป้าว่าจะโอนเงิน Digital Wallet ซึ่งมันเป็นเงินดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะในกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ช่วงประมาณ เดือนเมษายนก็คือเดือนหน้าอาจจะก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำนะอันนี้คือที่ตั้งตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ คือมันเร็วเร็วกว่าตอนที่คาดการณ์กันไว้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ถามรัฐมนตรีคนอื่นนะว่าว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าหรือว่าเป้ายังเป็นเหมือนเดิมก็คือมิถุนายนกรกฎานะแต่คุณประเสริฐวันนี้บอกแล้วว่าสงกรานต์เนี่ย สิบหกถึงยี่สิบ ปีน่าจะ เริ่มที่จะโอนได้ สิบแปด มีนาคมเนี่ยมีการทดลองระบบไปแล้วทดลองระบบในเรื่องของการโอนเงินเป็นยังไงอะไรยังไงตอนนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้ว่าเออรอบแรกเนี่ยทดสอบแล้วเป็นยังไงอีกรอบหนึ่งที่จะทดสอบก็คือรอบวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมจะทดสอบอีกรอบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวรอตรวจสอบนะเพราะว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตมันก็กลับไปกลับมาเนาะเอาล่าสุด สงกรานต์อีกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้สองเรื่องเด่นที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณประเสริฐจันทรวงทองยืนยันนะคะว่าในส่วนของเฟสที่สามจะมีการดำเนินการแจกเงินผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่าการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีจะได้รับเงินก่อนนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ในส่วนของเฟสที่สี่เตรียมงบประมาณไว้แล้ววันนี้ละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ